17 นาฬิกาครับนะครับของทุกๆวันเป็นช่วงเวลาที่แบบรู้สึกผ่อนคลายมากครับบ้านสวนนะครับหลายคนนะฮะสระน้ำใสๆทำยังไงนะครับวิธีทำให้สระน้ำใสๆนะครับคือง่ายๆเลยถ้าเรามีบาดาลนะครับเราเติมน้ำบาดาลลงสระที่มันขุ่นๆประมาณ2อาทิตย์ดีขึ้นเลยอันนี้คือโจทย์ง่ายที่สุดนะ ถ้ามีบาดาลนะกรณีไม่มีบาดาลก็อันนี้ยังไม่แน่ใจว่ามีวิธีไหนบ้างนะครับ นี่คือบ้านสวนครับผมมันเป็นความสุขแค่เรายืนมอง นะครับเดินช่วงตอนเย็นน่ะช่วงประมาณ5 โมงเย็นเป็นต้นไปบรรยากาศวิวที่บ้านสวนบ้านของผมเนี่ยจะดีมากเลยนะครับนี่ กว่าจะได้มาถึงขนาดนี้ครับ ก็ใช้เวลาประมาณอันนี้เข้าปีที่5แล้ว นะครับแต่ยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงครับเพราะว่าถ้าเราทำอยู่เรื่อยๆนะครับทำอยู่ทุกวันทีละนิดทีละน้อยมันก็จะเจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงเอง นะครับตามกาลเวลามันบ้านอยู่ทางนู้นนะบ้านครับผม ที่บ้านก็จะมีกระท่อมริมน้ำนะครับในฝันผมเลยที่ผมอยากมีนะครับเราก็ทำตามฝันนี่แหละ นะครับบ้านนะครับเหลือระเบียงหน้าบ้านนะครับมีความฝันอยากมีระเบียงหน้าบ้านครับเพราะว่าแพลนไว้ตั้งแต่ทำบ้านอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มนะครับก็รอมาติดตาม นะครับอันนั้นบ้านครับ นี่ครับอันนี้ผมอยู่ฝั่งนี้ฝั่งโรงรถนะครับ อันนี้ฝั่งโรงรถครับผมนี่ สระน้ำใสๆมีปลานะครับตอนเช้าก็ให้อาหารปลานะครับความฝันของใครหลายๆคนเลยนะผมเองก็เป็น ชาวบ้านคนหนึ่งธรรมดานะครับชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งนะครับลูกชาวนานั่นแหละ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้นี่เดิมเนี่ยมันเป็นแค่สระน้ำมันเป็นแค่สระน้ำที่ขุดในโครงการธรรมดาแล้วก็ พ่อกับแม่เนี่ยก็ปลูกต้นไม้ไว้ในช่วงหนึ่ง จากนั้นมันหมดอายุครับมันตายไปนะครับแล้วก็ ผ่านมาหลายปีเนี่ย อายุของพื้นที่สระตรงนี้ประมาณเกือบ30 ปีแล้ว นะครับต้นไม้ที่เห็นนะฮะคือต้นไม้ที่ผมปลูกใหม่ทั้งหมดนะครับนี่ปลูกเริ่มใหม่ในระยะเวลา5 ปีแต่บางต้นก็ไม่ถึง5 ปีเพราะว่าผมมาปีแรกๆเนี่ย มาอยู่บ้านปีแรกๆเนี่ยยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันอะไรเท่าไหร่นะครับ เนี่ยอย่างเช่นต้นนี้ แค่3 ปีนะครับมันก็ได้ร่มแล้วให้ผลมาแล้ว2 ปี นะครับต้นไม้ทุกวันนี้ที่ ปลูกกันง่ายๆก็คือมะม่วงนะครับ ผมชอบกินมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับแล้วก็เอามะม่วงน้ำดอกไม้มาปลูกกับมะพร้าวน้ำหอม นะครับบ้านหลังนี้เน้นมะม่วงน้ำดอกไม้กับมะพร้าวน้ำหอมนะครับโดยรอบๆก็จะมีกล้วยนะครับซึ่งกล้วยน่ะมันมีอยู่แล้วมันมีอยู่ ติดบ้านคนไทยมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นชุดโซล่าเซลล์ พามาดูบรรยากาศนะฮะ เงียบครับผมได้ยินแค่เสียง นกเสียงกานะครับกลางคืนก็จะมีเสียงจิ้งหรีดนะฮะเนี่ยตรงนี้เป็นมองมุมไหนก็แบบก็สวยมากนะครับ ผมรู้สึกผ่อนคลายนะครับเวลา ตอนเช้า 7 โมงเช้านะครับแล้วก็ตอนเย็นเนี่ย5 โมงเย็นประมาณนั้นกลางวันได้ออกไปทำงานอยู่แล้วนะครับ เรารู้สึกผ่อนคลายมากนะครับ เป็นความสุขมากๆเลยนะฮะ ความสุขที่แบบออร์แกนิกความสุขในที่นี้คือมันสดชื่นมันผ่อนคลายมัน การได้เดินดูสระน้ำดูปลานะครับ ก็หลายๆคนนะครับเป็นกำลังใจให้นะฮะ อย่างที่บอกก็คือผมเป็นลูกชาวนาเนาะแล้วก็กลับมาอยู่ตอนแรกเนี่ยมันยังไม่มีอะไรเลยนะครับมันก็เป็นแค่สระธรรมดาแล้วก็มีน้ำแบบรกๆอยู่นะครับก็เลยเริ่มกลับที่จะคือความตั้งใจเนี่ยจะมาอยู่ที่ตรงเนี้ยตั้งแต่ก่อนเรียนจบอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไปเรียนอยู่นะครับ ยังไปเรียนอยู่หลายท่านสงสัยว่าผมจบอะไรมานะครับผมจบปวสเองครับ ไม่ได้จบปริญญาตรีอะไรแต่อย่างใดปวสเนี่ยสาขา เรียน2ปีนะอยู่ที่เทคนิคระยองนะครับสาขาปิโตรเคมี นะฮะจบแล้วทำงานอยู่ที่ระยองเนี่ยรวมตอนไปเรียนก็ประมาณ 9 ปีนะครับเรียน2ปีทำงานอีกประมาณ7ปีนะฮะ7ปีก็ตัดสินใจลาออกมานะฮะ ลาออกมาโดยที่แบบเราตัดสินใจแบบ คนเดียวเลยอันนี้ ไม่ปรึกษาใครเพราะว่าเราแพลนอยู่ของเราอยู่แล้วนะครับมั่นใจ ว่าเราจะออกมาเนี่ยเรามีความมั่นใจว่าเราจะ มาอยู่บ้านให้ได้นะครับ หลายท่านกลับมานี่ก็ อยู่บ้านได้ ไม่นานก็กลับไปทำงานคืนนะครับแต่ผมก็คิดว่าผมเนี่ยเรามาอยู่แล้วมันต้องมี ถ้าเราทำงานอยู่ที่ไหนเราทำงานอ่ะสำคัญก็คืองานเรามีงานทำไหมเราทำงานไหม นะครับเราทำงานไหมเรา มี เขาเรียกว่าอะไรล่ะมีความมุ่งมั่นที่ทำงานเพื่อที่จะอยู่บ้านให้ได้ไหมนะฮะ มาแรกๆเนี่ยก็ขายลูกชิ้นบ้างขายกับข้าวบ้างมันก็ไม่ใช่เนาะตามที่เล่าให้ฟังคลิปก่อนๆหน้านี้ครับ นะสิ่งที่มาเห็นสิ่งที่อะไรเนี่ยสิ่งที่ก่อสร้างทั้งบ้านทั้งพวกเนี้ยมันเป็นรายได้จากการที่ผมกลับมาทำที่นี่นะมันไม่ใช่เงินต่อยอดจากการที่เราลาออกจากงานมาเพราะว่าเงินตรงนั้นน่ะมันประมาณแค่แสนกว่าบาทนะเราลงทุนในสิ่งอื่นตอนที่เรามาแรกๆพวกขายของขายอะไรนี่มันหมดไปแล้ว นะครับเงินที่ตัวที่ทำขึ้นมาบ้านทำโรงจอดรถซื้อรถเนี่ย นะพวกนี้เป็นรายได้ที่เรามาหางานทำที่บ้านอยู่แล้ว นะฮะ ทุกวันนี้ครับผมถ้าเรามีที่เล็กๆน้อยๆนะครับพืชที่เร็วที่สุดนะ พืชที่เร็วที่สุดนะครับ อันนี้เผื่อเป็นไอเดียแนวทางของการกลับมาอยู่บ้านใหม่ๆถ้าท่านมีที่สัก 4-5 ไร่ก็ตามหรือ 5-6 ไร่ก็ตาม เป็นที่เปล่าๆที่ทำพืชที่เร็วที่สุดคือมันสำปะหลัง จริงๆเองผมก็ไม่ได้เชียร์ทำพืชเชิงเดี่ยวเท่าไหร่แต่มันเป็นแนวทางมันเป็นการหาเงินที่เร็วที่สุดนะครับ เราปลูกมันสำปะหลังไป คุณใช้วิธีคุณใช้ปุ๋ยอะไรของคุณไป แล้วแต่นั้นไม่ทราบเหมือนกันว่าแล้วแต่เราจะปลูกมันสำปะหลังยังไง ขายมันสำปะหลังครับปลูกแล้วดูแลมันให้ดี ปลูกแล้วใส่ปุ๋ยถางหญ้าให้มันให้ดีนะครับต่อให้แค่ 5-6 ไร่ก็ตาม นะครับขุดมันสำปะหลังขายเสร็จภายในปีเดียว คุณเอาเงินไปทำทุนต่อในสิ่งที่คุณอยากทำคุณก็ปลูกอีกครั้งหนึ่ง คือเทคนิค ที่ผมเห็นมาเพราะว่าเวลาเรากลับมาอยู่บ้านแรกๆเรามีเงินทุน นะครับแล้วเราจะเอาเงินทุนตรงนี้ไปต่อยอดตรงไหนให้ได้เงินเร็วที่สุด แล้วก็ขายได้แน่นอนนะครับว่ามันสำปะหลังเขารับซื้อแน่นอนถ้ามันไม่เน่าไม่เสีย นะครับ อันนี้คือง่ายที่สุดปลูกก็ใส่ปุ๋ยอะไรไปเรียนรู้การปลูกมานะครับไม่ใช่ว่าไม่ต้องกลัวใครพูดด้วยว่าเอ้ยกลับมาก็มาทำปลูกมันสำปะหลังแล้วกลับมาทำไม นะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปสนใจ มันเป็น วิถีทางที่เราจะเอาเงินต่อยอดต่อไป นะครับ เราก็ปลูกก็ขายแล้วเอาเงินนะแต่ไม่ใช่ให้ปลูกไปเรื่อยๆนะไม่ใช่อาชีพปลูกมันสำปะหลังไปเรื่อยๆตรงนั้นคือเงินที่ง่ายที่สุดแล้วก็มันสุจริตมากที่สุดแล้วปลูกมันสำปะหลังไปขายเนี่ย เราก็จะได้เงินมาถูกไหมเราก็หักรายจ่ายอะไรต่างๆค่าปุ๋ยค่าอะไร เอาไว้ปลูกล็อตที่2แล้วเราจะมีกำไรจากล็อตแรกมันขึ้นอยู่กับการบริหารด้วย นะฮะ มาแรกๆเรามีเงินทุนเราซื้อปุ๋ยซื้ออะไรเก็บไว้เรียบร้อยนะครับปลูกแล้วก็ ถางหญ้าอะไรจะจ้างคนหรืออะไรก็ตามขอให้ไม่ได้ผลผลิตดีๆนะฮะแล้วก็ขายล็อตแรกปลูกล็อต2ผมเชื่อว่าปลูกมันสำปะหลังถ้าคุณบริหารดีๆในพื้นที่ 5-6 ไร่ คุณจะมีเงินทำทุนในสิ่งที่คุณอยากกลับมาทำบ้านสวนบ้านอะไรนะภายใน3รอบเท่านั้น นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยนี่ก็คืองานที่เราสามารถทำได้เลยถูกไหม ยังไม่ต้องหานะถ้าคุณมีที่คุณก็ปลูกมันไป ทำอาชีพของคุณไปก่อนนะครับปลูกมันจากนั้นอยากทำอะไรอยากทำบ้านสวนอยากขุดสระเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน นะฮะอันนี้ถ้าคนออกมาแล้วนะแต่จริงๆผมให้แนะนำหลายๆคลิปแล้วแหละถ้าเราพอมี เป็นพนักงานลูกจ้างบริษัทที่มีเงินเดือนแบบสักหน่อยนะฮะ เงินเดือนมีเงินเดือนยิ่งมีโบนัสก็ตามแต่ใครรู้สึกอยากเบื่อเนี่ยมีบ้านอยู่บ้านนอกแล้วอยากกลับมาบ้านเนี่ยให้ท่านทำตั้งแต่ท่านอยู่ที่ทำงานเก่า นะครับให้ทำตั้งแต่อยู่ที่ทำงานเก่า ก็คือว่ายังไม่ต้องลาออกจากงานใดๆไม่ว่าจะเป็น คือถ้าอยากกลับบ้านอ่ะถ้าเราตั้งใจอยากกลับบ้านอยู่แล้ว เราต้องมีความมุ่งมั่นในการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะฮะเราต้องเปลี่ยนบางอย่างแล้วเราต้องเริ่มกลับมาทำแล้วถ้ามีที่ทางขุดสระไว้เลยก็ได้ ขุดสระแล้วก็ปลูกพืชผลไม้ไว้เลย นะฮะแล้วก็กลับไปทำงานอีกเรายังมีเงินมาหมุนทำนู่นนี่นั่นอีกให้ทำแบบนี้ครับ ประมาณไม่เกิน3ปีครับ พืชผลมันก็จะโตถ้าเราวางระบบน้ำไว้ให้มันดีอ่ะวันหยุดเราก็กลับมาอยู่บ้านสวนเรานะครับวันหยุดเทศกาลต่างๆจากที่ไปเคยเอาเงินไปเที่ยวต่างประเทศหรือต่างจังหวัดอะไรเงี้ย นะครับถ้าเราอยากกลับมาจริงๆลองเปลี่ยนแปลงตรงนี้ดูเริ่มทำเลยครับ สิ่งที่มันให้ผลเร็วที่สุดคือเราคิดเสร็จเราเริ่มทำเลยถ้าเรามั่นใจแล้วว่าเราโอเคตัดสินใจแล้วนะครับวันหยุดกลับมาบ้านปลูกต้นไม้5ต้น กลับไปคืนวันหยุดอีกก็กลับก็ปลูกเพิ่มไปอีกจัดแนวสวนแนวบ้านสวนของเราอะไรให้ดี นะครับปีแรกอาจจะได้ขุดสระแค่ปลูกต้นไม้ปีต่อไปก็ค่อยมาทำบ้านสวนเล็กๆไว้ นะฮะแล้วจากนั้นมันก็ค่อยเจริญเติบโตเวลาเทศกาลทุกปีที่เรากลับมาบ้านเราก็จะมีบ้านสวนพักผ่อนเนี่ยครับมันก็ทำได้ครับ แต่ว่าเราเริ่มทำหรือยังนะครับอันนี้เป็นเคสนะไม่ใช่ว่าบางคนบอกบางคนก็อาจจะรายได้น้อยมากๆนะครับอยู่ในทำงานรายได้แบบหลักร้อยอยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยครับหาเช้ากินค่ำอันนั้นก็เข้าใจนะครับและเราก็ต้องเข้าใจเราด้วยว่า ความสุขเนี่ยถ้าเราทำปัจจุบันให้เป็นความสุขไม่ได้ นะครับมันก็จะ ไม่ได้ ช่วยบรรเทาอะไร นะครับลองดูทำปัจจุบันให้เกิดความสุขครับผม นะครับถ้าเรามีน้อยเราก็ลองดูตามที่เราทำได้ครับ นะครับลองดูตามที่เราทำได้ครับเป็นกำลังใจ นะฮะ ก็ลองดูครับผมนี่คือเทคนิคนะแล้วก็จากที่ผมได้มาอยู่ก็คือ ก็ได้เริ่มทำมาแต่ผมมันออกมาเลยครับมันออกมาเลยเพราะแม่ยังอยู่ที่นี่นะครับพ่อไม่อยู่แล้วนะครับ ออกมาเลยโดยที่แบบไม่มีงานรองรับนะครับแต่ทุกวันนี้ผมสร้างมาพยายามทำงานทำอะไรมาทุกวันนี้เรามีงานทำ นะครับงานมัน แม้แต่วิดีโอที่ผมถ่ายอยู่นี่ก็คืองานผมอย่างหนึ่ง นะครับมือถือที่เราถืออยู่ถ้ามันราคาสูงมือถือ 2-3 หมื่นอย่างเงี้ยเฮ้ยมันต้องทำเงินให้เราได้บ้างถือว่ามือถือราคาก็แพง นะครับหยิบมือถือยิ่งกล้องดีๆมาถ้าใครถ่ายชอบถ่ายรูปลงโซเชียลลง Facebook อยู่แล้วถ้ามันถ่ายแล้วมันไม่ได้เกิดรายได้อะไรเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนให้มันเป็นรายได้ได้ ศึกษาใน YouTube หรือโซเชียล Google หรือ TikTok ต่างๆใน Facebook Fanpage อะไรต่างๆวิธีสร้างรายได้ กับพวกการถ่ายวิดีโอ นะครับการทำคอนเทนต์ไป search ดูในแพลตฟอร์มไหนก็ได้ครับต้องเรียนรู้ต่อแล้วก็มาดูดิเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราสามารถทำในณปัจจุบันนั้นได้เลยนะครับก็ลองไปศึกษาดูนะฮะ นะครับโอเคครับผมคลิปนี้ช่วงเย็นๆนะครับ บ้านสวนโซล่าเซลล์ 100% นะฮะ บรรยากาศ หลายท่านถามผมว่าเอากล้องอะไรถ่ายทำไมภาพชัดนะอันนี้กล้องมือถือนะ กล้องมือถือแล้วก็ไม่ได้มีกิมโบกันสั่นอะไรด้วยเดินถือเฉยๆเพราะกล้องเนี่ยมือถือตัวนี้มันค่อนข้างกันสั่นที่จะดีนะฮะ อันนี้เป็นไฟถนนโซลาร์เซลล์ที่เพิ่งติดตั้งไปนะ ตรงหน้าเล้าไก่ครับนี่บรรยากาศวิวสวยมากเลยข้างหลังครับ หลังบ้านอีกที่หนึ่งนะฮะแอบมาดูไก่นะ เพิ่งไปส่งแม่มานะ แม่เขากลับบ้านไปแล้วเย็นๆ แม่ก็ไปตัดต้นกล้วยที่บ้านแม่น่ะเอามาให้ไก่ด้วย นี่ครับ โห บางทีลืมๆไปไก่ก็โตเร็วมากเลยนะ ต่อไปหน้างานที่โคราชนะครับอย่าลืมติดตามงานต่อเติมครัวนะครับแล้วก็โรงรถต่างๆนะครับงานต่อเนื่องนะครับงานโคราชอำเภอพิมาย นะครับ ต่อเติมได้ด้วยนะต่อเติมเล็กๆน้อยๆบ้านหลังน้อยก็สามารถทำได้ครับ นะครับใครที่อยากทำบ้านสวนเล็กๆนะครับ1ห้องนอน1ห้องครัว นะครับระเบียงหน้าบ้านนะครับปรึกษาได้นะครับ นี่ครับบรรยากาศหลังบ้านก็จะเป็นทุ่งต้นไม้แบบนี้นะครับนี่ครับ พระที่อยู่บนนู่นครับ ข้างๆนี่ก็จะ เริ่มมาขุดสระเลี้ยงปลานะครับไว้เห็นไหมอันนั้นสระหญ้าๆเลยนะนู่นครับ นี่เขาทำที่พักผ่อนไว้เห็นไหมนี่ แบบนี้ครับ นี่ เขาก็จะมีสระน้ำเขาเริ่มปลูกมันเริ่มเขียวแล้วเดี๋ยวพาไปดูพาไปอัปเดต นะฮะ ฝั่งนู้นตัดหญ้าเสร็จแล้วนะครับขอให้มันโล่งตาขึ้นมาบ้างครับผม โอเคครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะสนใจระบบโซล่าเซลล์ Facebook Fanpage เลยครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน พี่กด แชททิ้งคำถามไว้ได้เลยนะเขตอีสานจริงทางปราจีนสระแก้ว ก็รับอยู่นะครับแต่บางท่านเนี่ย อาจจะเข้าใจว่าราคาที่ผมทำเนี่ยมันอาจจะถูกอาจจะราคาไม่ถึงหมื่นอันนี้ไม่ใช่นะครับมาคุยกันก่อนนะมาคุยกันก่อนหลักๆบ้านสวนใช้ตู้เย็นพัดลมหลอดไฟเครื่องซักผ้า กาต้มน้ำร้อนได้ต่ำๆสุดเลยนะ 75,000 บาทครับไม่รวมค่าเดินทางไม่รวมเดินหลอดไฟปลั๊กไฟในบ้านนะครับชุด3แผงนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็ราคาสูงขึ้นไปนะครับใครจะว่าแพงก็ไม่เป็นไรครับพี่คอมเมนต์กันได้นะเพราะว่างานโซล่าเซลล์มันชุดติดตั้ง off grid นะไม่ใช่ชุดลดค่าไฟนะเป็นชุดผลิตไฟใช้เองครับ ชุด off grid นะมีติดตั้งตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงล้านพี่ นะครับเพราะฉะนั้นงานหลักแสนน่ะมันก็ถามว่าแพงไหมมันก็แพงสำหรับที่เราแบบ เราแบบไม่ได้ลงทุนไม่ได้คิดจะลงทุนขนาดนั้น นะมันเป็นเรื่องของการลงทุนนะฮะเป็นชุดที่ใช้ได้จริงๆไม่ใช่ชุดนอนนาแบบ เอาไปใช้เดือนเดียวแล้วก็พังยังไม่ใช่นะคะ แล้วงานมีประกันหลังการขายมีประกันงานแล้วก็มีบริการหลังการขายพี่งานติดตั้งจะเป็นแค่ค่าแรงรายวันมันไม่ใช่ครับ นะเพราะฉะนั้นมันต้องเวลามันมีประกัน มีประกันงานติดตั้งให้นะครับแล้วก็บริการหลังการขายให้นะครับบริการหลังการขายไม่ใช่ฟรีตลอดนะไม่ใช่บางคนเข้าใจผิด บริการหลังการขายก็คือหลังหมดประกันก็ยังดูแลให้อยู่ยัง service ยังส่ง Inverter ไปซ่อมให้อยู่โดยแค่ลูกค้าแค่จ่ายค่า service เท่านั้นไม่ต้องลูกค้าไม่ต้องวิ่งเองนะครับนี่คือบริการหลังการขายหลังจากหมดประกันแล้วนะครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์แล้วก็ขอบคุณการติดตามกันมาโดยตลอดนะฮะแล้วก็การขอบคุณ Super Thanks ใน YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณ กดไลค์กดแชร์ใน Facebook Fanpage ด้วยขอบคุณมากๆเลยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ